ชาวราศีธนูทุกท่านวันนี้เราก็ได้มาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเราวันนี้ เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีของท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนู ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในช่วงนี้ถือว่า ในเรื่องของการงานนั้นท่านจะมีความเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานไม่ว่าท่านจะทำอะไรจะเป็นงานหนักหรืองานเบาในช่วงนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยท่านจะต้องใช้ความคิด ที่เรียกว่าทำงานอยู่ในช่วงนี้บางคนนั้นออกไปทำงานนอกพื้นที่หรือว่านอกสถานที่ก็ถือว่าเป็นการโชคดีอีกเช่นเดียวกันท่านจะได้ไปพบปะสังสรรค์กับผู้คนอีกมากมายบางคนนั้นไปหาประสบการณ์เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานท่านจะประสบกับสิ่งที่ดีๆทั้งนั้น ไม่ว่าท่านจะติดต่ออะไรในช่วงนี้จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่าน ในเรื่องของการงานถือว่าในช่วงของเดือนกรกฎาคม นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 17 เป็นต้นไปในช่วงนี้จะมีดาวพระอาทิตย์ โคจรเข้าสู่ในราศีกรกฎจึงทำให้ชาวราศีธนูนั้นมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ท่านจะทำได้ดี ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานนั้นท่านจะประสบกับสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นและจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นการลงทุนอีกเช่นเดียวกันชาวราศีธนู ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านไม่ว่าจะเป็นงาน ในด้านของการค้าขายหรือว่าจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีจะมีคนนำพา ให้ท่านนั้นได้มีโชคมีลาภอีกด้วยบางคนเบื่องานเก่าๆอยากจะหางานใหม่ทำท่านก็จะได้งานใหม่ทำในช่วงนี้จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการทุกสิ่งทุกอย่างนั้น จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูทุกท่าน บางสิ่งบางอย่างที่ท่านคิดว่าทำไม่ได้แต่ท่านก็สามารถทำได้ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงาน ไม่มีอุปสรรคอะไรทั้งนั้นทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ชาวราศีธนูไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ทำแล้วก็จะมีรายได้ที่งดงามอีกด้วยทำแล้วจะมีรายรับที่ดีบางคนไปลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนกับคนอื่นก็จะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกัน จะได้เงินปันผลและจะได้สิ่งของดีๆเข้ามาหาตัวท่านในเรื่องของการครองเรือน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีคนรักที่ไว้ใจได้ทำอะไรก็ คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำอะไรก็มีความคิดเห็นตรงกัน ในช่วงนี้ไม่มีการทะเลาะไม่มีการเรียกว่าเถียงกันท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าใจเย็นทำอะไรพูดจาอะไรก็นิ่มนวลมีคนให้กำลังใจมีคนสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้จะดีกว่าในช่วงก่อน ในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของท่านไม่ค่อยดีชาวราศีธนูจะติดขัดอยู่เรื่อยๆการงานก็รู้สึกว่ามีการสะดุดในช่วงนั้นถือว่าบางครั้งบางคราว ก็มีการหยุดงานพักงานอันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักในช่วงของเดือนที่แล้วชาวราศีธนูก็ได้รับบทเรียนมามากในช่วงนี้ถือว่า ในเรื่องการเงินอีกเช่นเดียวกันท่านก็กระท่อนกระแท่นมีบ้างไม่มีบ้างบางครั้งบางคราว อยากได้อะไรก็ไม่ได้ในช่วงก่อนนั้นชาวราศีธนูรู้สึกว่าจะลำบากอยู่ แต่ต่อจากนี้ไปในช่วงของเดือนกรกฎาคม ท่านจะมีความสำเร็จมีความสดใสทำอะไรจะมีความสว่างไสวอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีธนูนั้นจะไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆทางนั้นต่อมาอีกระยะหนึ่ง ในช่วงของวันที่ 19 จะมีดาวพระพุธนั้นโคจรเข้าสู่ในราศีเมถุนในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้จึงทำให้ชาวราศีธนูในช่วงนี้จะต้องระมัดระวังไว้บ้างบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านนั่นก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่ท่านเคยติดต่ออะไรไว้ทำอะไรไว้อาจจะมีการสะดุดหรือว่ามีการติดขัดได้บางสิ่งบางอย่าง อาจจะไม่ได้ดังใจที่ท่านต้องการท่านสมัครงานอะไรหรือว่าท่านไป ทำอะไรก็แล้วแต่รับจ้างอะไรก็จะไม่ค่อยดีในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้การพูดการจาอย่างหนึ่งอาจจะพูดไปแล้วบางคนก็รับปากรับคำแต่พอถึงเวลาจริงๆก็ไม่ให้ความร่วมมือกับเราเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้บ้างการคบคนอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ถือว่าต้องระมัดระวังบางคนก็ดีบางคนก็ใจไม่สู้ ไม่ตรงกับเราบางทีบางครั้งนั้นหน้าไหว้หลังหลอกก็มีบางคนก็ทำเป็นพูดดี พูดจาดีทำอะไรก็ต่อหน้าดีแต่พอรับหลังแล้วก็ไปอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้น ให้ท่านระวังไว้ในด้านของการคบคนในช่วงของเดือนกรกฎาคมตอนกลางกลางเดือนนี้ก็ขอให้ท่านระวังไว้การเงินการทองในช่วงนี้ก็จะดีบ้างไม่ดีบ้างบางครั้งก็ไม่มีจับจ่ายใช้สอยบางทีก็มีเงินหมุนเวียนเข้ามาเรียกว่าเป็นเงินเข้าออก บางทีก็ไม่พอจับจ่ายใช้สอยบางทีต้องไปขอหยิบขอยืมคนอื่นก็มีในช่วงนี้แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 27 อันนี้จะดีขึ้นอีกสักพักหนึ่งในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงดาวอังคารนั้นได้โคจรเข้าสู่ในราศีกันจึงทำให้ชาวราศีธนูนั้นในช่วงนี้จะมีงานที่ดีๆเข้ามาหาท่านไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ งานอะไรก็แล้วแต่จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีชื่อเสียงได้การงานนั้นจะมีคนให้การสนับสนุนท่านและจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือท่านอยู่เกี่ยวกับในเรื่องของการงานนับตั้งแต่วันที่ 27 ของเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีธนูจะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยอย่าง ที่เรียกว่าไม่เคยมีมาก่อนในช่วงนี้ถือว่าดาวอังคารได้โคจรเข้าสู่ราศีกันจึงทำให้ชาวราศีธนูนั้นมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดทำอะไรหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกันเงินทองที่เรียกว่าหายาก แต่ชาวราศีธนูในช่วงนี้จะหาได้ง่ายทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจและมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นไม่ว่าท่านจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนในช่วงนี้ก็จะมีคนให้เกียรติและนิยมยกย่องท่านตัวของท่านนั้นเปรียบเสมือนว่า ท่านมีเสน่ห์อยู่ในตัวใครเห็นใครก็ทักใครเห็นใครก็ชมนิยมยกย่องกันอยู่ในช่วงนี้บางคนได้ดิบได้ดีทำงานอยู่กับที่ก็ได้มีเงินเดือนเพิ่มขึ้นบางคนนั้นทำงานเป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมาแรงทำอะไรก็มีแต่คนให้เกียรติและมีคนยกย่องท่านอยู่เสมอแต่ท่านก็ต้องระมัดระวังเป็นบางสิ่งบางอย่างตามที่เราได้บ่งบอกไปแล้ว บางสิ่งบางอย่างก็ย่อมจะเกิดขึ้นได้โดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวบางคนได้งานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกบางคนทำงานส่วนรวมอันนี้ก็ถือว่าต้องระมัดระวังเป็นของธรรมดาถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวม รวมกันเป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอันนี้ท่านระวังมีการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบบางคนนั่นก็ คอยเอารัดเอาเปรียบตัวเราเพราะฉะนั้นการทำงานส่วนรวมให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราทำงานส่วนตัว เราทำอะไรของเราอันนี้ก็ถือว่าโชคกำลังมาทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหยิบจับอะไรในช่วงนี้ท่านจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น อย่างง่ายดายเงินทองที่เรียกว่าหายากแต่ชาวราศีธนูท่านจะหาเงินหาทองได้ง่ายและได้คล่องตัวเอ่ยปากอะไรทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นดวงของท่านนั้นจะผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านจะดีมากๆทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจมีคนคอยสนับสนุนท่านในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างย่อม จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้น ไม่ว่าท่านจะทำงานหรือว่าท่านจะค้าขายก็ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองจะไม่มีการสะดุดท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ถือว่าเป็นผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้นท่านจะร่ำรวยรวยโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้บางคนนั้น ไม่มีบางคนก็จะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านจะเปลี่ยนจากร้ายกลับกลายเป็นดีสิ่งไหนที่ไม่เคยมีก็จะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้ เรามาดูในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยในเรื่องของร่างกายของเราว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นได้ เป็นบางครั้งบางคราวอันที่เช่นท้องร่วงท้องเสียปวดท้องให้ท่านระวังไว้ในช่วงของปลายเดือนกรกฎาคมนี้อาจจะมีเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าฉับพลันกระทันหันหรืออาจจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัว หรืออาจจะคนที่อยู่ใกล้ชิดติดกันอันนี้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายจ่ายนอกรายการบ่อยครั้งในช่วงนี้บางทีบางครั้งคนที่อยู่ร่วมกันอาจจะไปมีเรื่องมีราวให้เรานั้นต้องเสียเงินเสียทองก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูต้องระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้จะมีบ่อยครั้งเกี่ยวกับในเรื่องของจับจ่ายใช้สอยสิ่งของในบ้านหรือว่าสิ่งของที่เราที่ใช้อยู่ในช่วงนี้อาจจะมีการชำรุผุพังอันนี้ต้องไปซื้อมาเปลี่ยนไป ซ่อมกันอันนี้ก็จะทำให้ท่านนั้นต้องฟักเงินฟักทองแต่ก็ไม่เป็นไรท่านจะมีรายจ่ายเท่าไรก็ไม่เป็นไรท่านมีรายรับเข้ามาจุนเจืออยู่เรื่อยๆการเงินการทองถือว่าไม่เดือดร้อนท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินจะไม่เดือดร้อนท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้เสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี